เฮ็ดหยัง
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เด้อมื้อนี้สิเฮ็ดเอาะหลามกระฮอกกินทุกคนอยากรู้สึกว่าอยากกินอยากกินแบบเฮ็ดแซ่บๆทุกคนสิเฮ็ดสู่แม่กินอยู่เฮือนเพิ่นสามคนทุกคนแม่จันออโต้แล้วก็อู้เดี๋ยวนี้ออโต้ให้กินข้าวให้กินน้ำได้เดี๋ยวนี้นะตะกี้โอ้ยสัวสิกินข้าวกินน้ำได้นะแม่เนาะ
ป้ามีตู้ปอกกันแน่
สิธรรมดาว่าเอาข้าวเอาน้ำเพิ่นกินนี่
ไปซื้อมาแตงทอด
เดี๋ยวนี้ฮันให้กินข้าวให้กินน้ำดีใจเด้ลูกชายให้กินข้าวน้องอูสิเฮ็ดอันอ้อลามกับฮอกทุกคนแต่ว่าได้แม่แม่เฮ็ดแบบว่าต้มมันนะ
อืม
ต้มมันสุกๆแล้วเฮาอันมามาตำเอาหั่นนะแม่
อ่ะอีหนางเนื้อเสื้อลายแล้วแม่บ่มัก
ได้เฮาละมัก
เอ้ามันขึ้นเลยเดี๋ยวบ่แซ่บเลย
อีแม่ เออซั่นเสื้อมะเขือสปีเอาซั่นน่ะ
อืมแท้แม่บ่มักดอก
เสื้อมะเขือหวานสปีเอาเนาะ
กลับเอาแม่มักค่ะ
กับเอาเนาะซะเนาะ
กินแม่ลูกเลยกินแล้วมันมันขึ้นมันมันมันเป็นเดี๋ยวดู เดี๋ยวมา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 
อันนี้ล้างก่อนล้างแล้วจะค่อยมามามาปาดเดี๋ยวน้องอูซี
ปาดก่อนอย่างล่างตี
ล้างก่อนยังปาดแม่วิตามินยังบ่เสียเพิ่นว่าน่ะแม่
ล่างเลยล่ะ
บ่อันนี้เฮาเฮาสิแบบว่า
เร็ว
เอาอันนี้มันละไปล้างก่อนแล้วมันค่อยมาปาดแบบ มาปาดเครื่องหั่นนะ คันเฮ็ดเหลือกเอาไว้กินมื้ออื่นเช้าเลยเนาะ มื้ออื่นเช้าแกงผักเสื้อแล้วก็กินกับอีกเทื่อนึง มักอยู่ล้องชานมักแบบนี้ได้กินอาหารธรรมชาติได้กินแบบ อันนั้น มื้อนี้ต้นตาลพาไปซื้อเครื่องมาขายทุกคนแม่ แม่จันบ่กล้าให้น้องอู้เอาไปคนเดียวที่แรกน้องอู้ว่า
คนไล่หดรถไล่
สิไปผู้เดียวแล้วแม่แม่จันบ่เฮอไป น้องอู้ก็อยากเรียนขับพะนะ
แม่เขามีเพื่อนอยู่นำเยอะก็มักเป็นตอนที่คนบ่อยู่
ไปส่งเครื่องทุกคนขายเครื่องออนไลน์ดิ มื้ออื่นก็สิได้มื้อแลงสิได้นั่งเฮ็ดคลิปขายเครื่องออนไลน์อีก เฮ็ดไปทุกอันทุกคนพอได้เงิน
แล้วล่ะเดินจ่า ทำมืดแล้วเนาะ
เขาตั้งมากันนะอืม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 
มีตู้มามีตู้คูณมามาไปเมื่อนอนมีตู้ยื้อไปก่อนอุ้ม
นี่ทุกคนดูกระหอก
ไอ้เต้าหู้
นี่
เพราะเต้าหู้
อืม
เต้าหู้ พวกแก้วเลยเต้า
อืม
กูเลยอยู่อยู่อยู่ต้นหน้าโรงเรียน
โรงเรียนเทคนิคแค่เวียงจันทน์ว่าแม่
อืม ต้นตาลมันไปนะ ห้ามห้ามต้นตาลมันที่เราสั่งต้นตาลมันไป
โอ้ยสิเฮียตลอด เดี๋ยวซอกบ้อนดีก่อน นี่ทุกคน สองตัว เอาไปล้างก็ได้นี่ อืมทุกคน อืม ใส่ปลาแดกลงไปทุกคน ใส่ปลาแดกเอาปุกๆหน่อยนึงเนาะ อืม น้องอูใส่ปลาแดกลงไปแล้วก็ใส่ กระหอกใส่มะเขือใส่ขิงใส่มะเขือเทศลงไปเลยทุกคนเลย ต้มให้มันเปื่อยๆเลยทุกคนมาดี น้องอูก็แบบ ใช้แบบสูตรบ้านๆเลยทุกคน ขาดผักอีตู้ค่ะผักอีตู้คือสิแซ่บ ต้มมันไปเปื่อยแบบนี้นะ นี่ทุกคน น้องอูซีตำข้าวเบื่อเนาะมักเผ็ดน้ำอูไว้ตำใส่เนาะเพราะว่าเราจะเอาตัวต้มมันมาตำค่ะไปเสิร์ฟเผ็ดอีกมันสิเผ็ดเนาะอันนี้มีมีข้าวเบื่อมีหัวสีไข่ มีกระเทียมมีมากเอ่อมีผักหัวหอมมาทุกคนเนาะ ตำไปเรื่อยๆทุกคน ตำให้มันเละๆ เซะเซะ เอาดิออกก่อน นี่ทุกคนต้มไปโดนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เด้มะเขือเนี่ยก็เริ่มที่สุกละ วันนี้สิไปเอาอันตำมะเขืออันเดี๋ยวใส่ทุกคน เอามะเขือใส่ มะเขือที่เราไปต้มมันสุกๆนี่นะ มีมะเผ็ดมากอะไรนะเอามาต้มต้มแล้วก็เอามาตำคืน น้องอูนี่มากมากเลยออลามกับหองนี่มากแค่มากว่า ออลามหนูกับมากหนูหวายอะ คือว่าแบบ บ่ได้กินโดนแล้วทุกคน อยากกินอยู่หนูหวายแต่มันบ่มี ช่วงนี้บ่เห็น แต่ครับครับเข้า <laughs> ให้ทุกคนเครื่องตำแล้วเขาก็เอามาใส่ในนี้คืน เขาเบื่อเนี่ยน้องอู้ก็จะเอาลงพร้อมกันแล้วเพราะน้องอู้เอามาตำมาดิ สูตรไพ่สูตรมันนะทุกคนเด้อ บ่ว่ากัน อืม
จริงๆเนาะจริงๆเนาะ ยังได้เลย นอนตายก็ไม่ยากเลย
อืม สักก็เอิ้นกันเอิ้นเด้อเนาะ เอาพักใส่ทุกคน เนาะนุ่มซ้ำกันกับคุ้งเนาะ
อืม ถ้าที่มันมีที่ที่ตู้ลานากับที่ตู้หน้าเนาะ
ให้ทุกคน แซ่บบ่
ที่จะได้ไฟ
น่าแซ่บบ่
ที่ต้องของมันนะ อ่าเนาะ
นี่ทุกคนอาหารเอามื้อนี้ออกกะฮอกกับใบมะถั่ว กับมากอันเด้อก็แม่
มากอะไรแตงคม
มักแข้งขมแล้วก็
มาคมบ่แข็ง
ซุปผัก ปลามื้อเช้านี่กินข้าวคาบเดียวในมื้อนี้นะ
แม่น
ไปกินข้าวทุกคนป้ากินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ
โอ้ค่ะ กินวะ กินข้าววะ เฮ็ดเอาเด้อ
จักแล้ว
มาเอามาอุ้มบอก
ตรงนี้ ไปเอาไปกินข้าวไป
ลิ้นบ่ได้วะเอาหนังสือมาเหียนทาบ่ได้วะ
อ่ะเรียนหนังสือดูอ่านปื้มอันนี้นะปื้มปิงปิงนะ
อ่ะปิงปิงเด้อ ปิงปิงไม่ใส่หน้ากากไม่เอาน้ำมาหมดโลดเอาคนมาหมดโลดนั่นนะเออ
ขอบคุณค่ะแม่
บีเบิร์ด
เอา
บีเบิร์ดดีดอก บีเบิร์ดเอบี อยากนำไปดูจริง มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเด้อ กินกระดูกออลามนี่ยากยากยาก โดนโดนแล้วคิดยากเลยออลามเขาฮอนกันเลยซื้อแต่ว่ากับอะไรทุกคนมันแพง
ก็ได้
แสนป่ายสองตัว อืม ใช่ปะ อาหารไม่จัดมักแบบนี้
แม่เห็นคลิปอัน อันนางอันลูกไทยเราลูกไทย
อืม
ซื้อคลิปเราไปเดี๋ยวเราท่าจะไม่เราค่ะ
อือฮึ
บัวพันธุ์
อืม
ไม่ตู้นะเพื่อนที่กินตั้งแต่อันข้องอันนี้แหละ แล้ว แม่มักอันนี้อ่ะ ป่นปลาบ่ แกงปลาบ่
เป็นซุปเปอร์คาร์มันเมื่อซาเซดาย ครับ มักขมๆอู้มักสุด อืม อืม
ลูกไป กูเครื่องไอ้เด้อ
อืม มีหลายคนถามว่า น้องอูเอาอย่างมาขายออนไลน์เห็นเจ้าเยอะเอามา มันจะเป็นชั้นวางเครื่องทุกคน ชั้นวางเครื่องใส่พวกประเภทแบบใส่มี่ใส่ขนมหรือว่าใส่ถ้วยใส่บ้วงก็ได้นะ
ใส่เครื่องอ่ะแบบ เป็นเครื่องไส้อันเดียวหาแล้วพับวางมันแม่ซื้ออันนึงไปไว้
เครื่องใส่ ได้หมดทุกอันทุกคน สร้างมาร้อยอัน เอามาขายออนไลน์
บ่มีขนมฟอเรสวะ
มีมี
ค่ะ
อันเท่าไหร่
อันซี่ทำ
เอาสองอัน
เอาสองอันมา
อืม นี่ข้าว มันนี่คือว่าบ่เย็นปานใดเนาะ
เออมื้อนี้บุปานไหนเมื่อวานนี้
วันนี้เฮงแท้ทั้งวันนี้
เมื่อวานนี้ไปดองมาจนบุม่วนย้อน
อืม
เย็นปะ
อืมคนอยู่ดองกับบุม่วนย้อนหน้าวเฮงพวด
หลายแล้วหนาวมันก็บ่ม่วนปานใดแล้ว
ของกินเขาเจ้าก็หลายอย่างก็ มีลาบมียำ มีแกงจืด มีลาบมียำมีแกงจืด มีคั่ว มีเฝอ แซ่บอยู่ก่อน
งั้นก็ไม่ใจจะไป
อืม ไม่ใจไปเถอะ
งานทุกคนเพิ่นที่เอาพวกห้องอาหารมาเลย เล่นพาเข้าพาเข้าอยู่แล้วมันเข้าพักไปเลย เพื่อเพื่ออันค่ามาตลอด
อัน
ไม่มีว่าทุกมือมือแรงมือเศร้า
อัน ตัวบ่อยู่ ยุ่ง เพราะว่าปกติตัวอยู่กะ คนมาสั่งหัวอาหารไปส่งก็ต้อยไปส่งให้ได้ อันเดียวก็ต้อยไปซื้อเครื่องให้ได้สินะอ้วกขายเครื่องในห้างเนี่ย พอบ่มีต้อยแล้วก็ ต้อยไปเวียก็เหลือแต่อู้กับแม่ก็เป็นอู้มาได้ มื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าๆไปส่งหัวอาหาร ได้เอาใจลูกค้าทุกคน เขาเท่าบ่บริการบ่อะไรก็แบบ เขาก็บ่อยากซื้อนำสินะ
เขาก็ไปสร้างที่อื่นมาให้
อืม แบบว่า เรื่องขายเครื่องนี้ที่ขายราคาถูกราคาแพงนี่ก็ ก็ก็เกี่ยวอยู่แต่ว่าคันถ้าว่าเราขายแบบว่า ราคาพอสมมาพาควรแต่ว่าบริการดีเว้าม่วนอะเขาก็เขาติดใจเลยแม่นเนาะ เป็นแม่ค้านี่อดแท้ๆทุกคน อดสุดๆ ลูกค้าเว้าเดี๋ยวเขาก็จะอะยิ้ม มันก็บ่ค่อยมีหลายดอกลูกค้าบ่ดีนะ มีน้ำข้นนี่ดอก ลูกค้าดีๆก็หลาย อืมครับ เดี๋ยวไปท่ามันเลยมันจะมันจะออกมา เมื่อมันจะค่ายนู่นว่า ตัวน้อยๆอ่ะประมาณสองตัวสามบ่วงเนี่ย ตัว เต็มทุกอย่างเขาให้น้ำกรอนแบบแสนหนึ่งแม่ว่าจะซื้อบ่
บ่เป็นนู่ว่าคือนู่อ่ะ
นู่ว่ายแม่ นู่ว่ายตัวน้อยๆ สีเหลืองๆอ่ะแม่ ตอนตัวน้อย
นู่ซี นู่ว่าอ่ะ
อืม
มันยังน้อยอ่ะ
อืม
ทุกอย่างอ่ะ
เราไม่ดูห้องข้าวอ่ะปนกัน
ทุกอย่างพวกคุณซี่น่ะ
อืม ทุกอย่างง่ายกว่าพวกคุณเชื่อเรื่องมัน แม่อันอยู่อันค่ายเบียร์นะซื้อแสนหนึ่งเหรอป้องว่ะหลายฮะ ไอ้ตัวกระจรอีกสามตัว ก็คุ้มมันเนาะ
มาจะมีแต่ลองนั่งรถ
มื้อหน้าคันเราซื้อได้อีเมลลองอีเด้อ คันเราเห็นเราที่ซื้อ แล้วว่า ซื้อไปคนเรานั่นเลยเฮ็ดอ้อล่ามเปิ้นว่า มันเว้าคือแซ่บก็ได้เพิ่นเราก็ได้
เพิ่นเล่าผู้ใดที่เล่าน่ะก็ย่าเรื่องแนวกินขึ้นกับคนเฮากิน
อืม
อาหารอยู่ใน โลกนี้เป็นกินหมด
อืม
ถ้าแต่ผู้ที่กิน แต่ก็คันผู้ใดบ่กินแล้วก็บ่เฮ็ดแบบสิรังเกียจนะเนาะ
อืม
อ้าเป็นซะกินนู่สินะ
อืม
ผู้ที่กินถือกินนั่นน่ะถือกินนู่น่ะก็รู้สึกว่า
มันคือสกปรกอ่ะ
อืม
ก็รู้สึกแบบอายอ่ะ
แต่แม่บ่ได้อายแม่นะ รู้สึกแบบนั้นบ่ดีใจหั้นแหละ
บ้านเราแต่กี้บ่กินนู่นกินนั่นเนาะ แต่ว่านู่เขากินกับว่ามันนู่บ้านที่เหือนในสารเลยจ้ะ
นู่นนี่นั่น
นู่ดูนู่ดูภูบ่
อยู่ป้าพุ่นเหรอ
อยู่ป่า
ป้าอีหลายตอนใหญ่อะ
อืมกินจนสะใจ เขาทำต้นเนาะ
ต้นมันนะแม่นะจักเฮ็ดนี่เด้อ ลูกซื้อผู้หญิง
อืม อืม
เธอตุ้นเหรอ
อุ้ยแม่จันแล้วอู้ตายเลย อุ้ยแม่จันช่วยยูฮาแล้วตายเลยอู้นะ อู้น่าชีวิตเลย กำลังไปซื้อเล็ก ให้พ่อต้นตาลเฮ็ดอ่ะ เฮ็ดอันวางพักขายพักน้องอูสิขายเพิ่มขายเครื่องเพิ่มอีก ขายออนไลน์ไปนำทุกคน
ตัวหอกเนาะ
อืม
ตัวหอกเนาะนี่นะ
อืม อืมครับ อืม
<laughs> นะ อันเดอลูกบลาจะอันเอาผ้าห่มมาปก
จี จะ จี จะ
เดี๋ยวผ้าห่มเขาหัว
จี จะ จีจะ <laughs> หัว เอออีแม่อีแม่ลิ้นจีจะกับลูกเด้ ออโต้ย่างได้แล้วเด้อฉันบอกว่า ออโต้น่าจะตั้งไข่ได้แล้วเนี่ยคนว่าออโต้เดินได้แล้วครับ
ไปเบิ่งเกงเนาะ
แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเลยไม่เห็นออโต้เดิน
ไปเบิ่งเกงเนาะลุงเนาะ
อือตากายไล่แล้วเนาะ
อืม
เออเลือดแต่เออชอดคอละ <laughs> เนาะ
เจ๊ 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 เจ๊
อ่ะห้องห้องเพลงตัวใกล้ให้ฟังเด้
โอ้ แหน่สมัครเห็นบอก
ลูกห้องเพลงตัวใกล้ให้แม่ฟังเด้
ไก่ จ้า ได้
โอ๊ย
จ้า เจ๊
ตั้งเฮ็ดเด้ฮั่นทุกคนตั้งเฮ็ดเด้
เจ๊
นี่ตั้งเฮ็ด
เจ๊ เฮ็ดกันไร
ห้องห้องเพลงใกล้ให้ฟังเด้ห้องเพลงใกล้ก่อน โอ้ยเฮ็ดนี่เฮ็ดอันนั้นอีก อารมณ์บ่ดีก็บ่อยากห้องก็
แม่น เขาอารมณ์ดีบ่ท่าบ่
อืมห้องผู้เดียวเลยบีเบิร์ด เออดึงออกดึงออกลูกดึงออก ดึงดึงอันนั้นออก
อืมค่าตัว ค่าตัวห้องใช่ไหม
หนัวไหมเนาะ
อืม
ไปเลยของกินมื้อนี้แซ่บบ่
แซ่บ
มักแฮงแม่จันนี่มืดทุกคน เออเออบายบายลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันคลิปวิดีโอหน้าโต้ไปก่อนเด้อบายบายโอเคดิ <laughs> ลาทุกคนไปก่อนเด้อบาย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 อีกเทื่อนึงบายบายอีกเทื่อนึงก่อน
<laughs> บาย บ๊ายบาย
บายบายลาทุกคนไปก่อนเด้อบายบาย
อ่า เป็นเขาหม่ำ
อืม
อืมนอนไล่ก็ซื้อมด
ลาทุกคนไปก่อนเด้อบาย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 ไว้ โอเคนี่โอ้ยบายทุกคนเลย ตูดอนนะคิดฮอดออโต้เด้แม่ตูเตลก็ว่าเห็นแต่อ้ายน้อยอันนี้ผู้ใดก็คอมเมนต์ออโต้น่ารักจังขอบใจเด้อฮักแพงเอาออโต้เด้อขอบใจหลายๆเด้อขอให้ทุกคนฮักแพงเอาออโต้เด้อเด้อ
<laughs>
ออโต้หากเกิดมาได้ปีสองเดือนมีคนฮักคนแพงหลายอีแม่ก็ดีใจเด้บ๊ายบายบ๊ายบายโต้บายอีกเทื่อนึงขอขอครั้งสุดท้ายแล้วแท้ๆเลยเฮ้ย
อืม
บ่ไหวละ
ได้ ร้องเพลงให้ฟัง
ในห้องเพลงไก่อะ